ตลกพอดี นะ นั่งตรงๆ โอ๊ต
นี่จะมาอย่าตลกนี้
มันเห็นได้ชวันก็ตลกแล้ว
หกคอง
ก็ทำตาม
แม่น้ำลายย้อย
ดึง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 ไอ้อ้วนเดี๋ยวมันลอกเล่นตาม โอ้ยอ้วนอันนี้ก็ชอบความรุนแรง
เว่ เว่ ตื่นแล้วฮะ
หัวคืนแล้วกัน เฮ้ยมันมีรอยแผลเป็นแล้วไอ้วันนี้นี่นี่นี่ที่เขาฉีดยาเนี่ย
อืม
เอ้ย เอาตีแล้ว
เอ๊ะ
มาฮะ
โอ้ย
ตีมันดิ เอาตรงนี้เหรอ
หัวอะไร ก่อนแล้ว ก่อนแล้ว
บอกละบอกละบอกละ
มันเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วกัน